หยาดน้ำนี่ก็ไม่เลือกกลางวันกลางคืนวันละกี่ครั้งเอาบ่อยๆหน่อยกลางคืนก็หลายๆครั้ง หลายๆเวลา
กรวดน้ำใช้น้ำเหมือนกัน
ดู ใช้น้ำ สังเกตดูให้จิตวิญญาณมาตอนกลางคืนน่ะ มาเอาจิ้งจกทักบ้างตุ๊กแกทักบ้างเอาแล้วมึงมาแล้วเดี๋ยวอย่างนั้นอย่างนี้นะหมาเห่าบ้างหรือไม่เกิดวุ่นวายขึ้นในจิตกระสับกระส่ายบ้าง กระวนกระวายบ้างอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาอารมณ์จิตมันลิงก์ก็มาหาอารมณ์เราแล้ว มาผู้ที่เขามีความเดือดร้อนเขามาขอบารมีไปเทน้ำให้เลย
โอ้โหจะได้ทราบเวลาสวดมนต์ไม่น่า เต็มไปหมดเลยนะ
นั่นละ อันนี้เราอ้างถึงบุญเก่าวาสนากับบารมีเก่าเราไปเทน้ำให้ไม่ต้องทำใหม่เสมอไปแล้วก็ไปหยาดน้ำกรวดน้ำไอ้ที่ทำใหม่ก็ทำไป แต่เวลาให้บารมีเราก็ต้องหมายถึงของเก่าที่มีมาทุกภพทุกชาตินั่นแหละ อย่าเสียดายนะ กิเลสมันจะหมด
อืม
นั่นแหละ พระคุณเจ้าเหมือนกันเป็นพระเหมือนกัน เรารับของโยมเยอะมาก อะไรก็มาถวายยะถาให้ครั้งเดียวไม่จบ บางทีเจ้ากรรมนายเวรมันตามมาเยอะมากกับของคนเนี่ย มันอยากจะได้บุญจากคนเนี้ยเพราะนั้นนะ แล้วบางทีเราก็นึกถึงไปไม่ทั่วถึงหรอก เนี่ยที่วัดหลวงพ่อเนี่ยพระสงฆ์มันต้องกรวดน้ำ หยาดน้ำฝึกให้บารมีกัน ยะถาไม่พอกิน นานๆยะทีมันไม่พอ
ต้องยะบ่อย
อยาก
ยะบ่อยๆมันก็ซักเองเลย พูดเป็นภาษาตัวเองนั่นแหละ ไม่ต้องใช้ภาษาบาลี เข้าใจไหม พูดจะมันที่พูดฟังเมื่อกี้เนี่ยไม่ต้องใช้ภาษาบาลีนะ ให้มีส่วนในทั่วกันนะทุกชั้นภูมิทุกหมู่ทุกเหล่าพูดง่ายๆแค่นี้ก็ได้ เทน้ำเป็นเลยตามมันไปเรื่อย แล้วก็อย่ามองไปที่ต้นไม้อย่างเดียวมองไปที่มันกว้าง
การเจาะจงชื่อกับไม่เจาะจงชื่อ
ไม่ต้องไปเจาะจงชื่อหรอกถ้าคิดถึงกันกันนึกถึงหน้าแวบเดียวพอ
อ๋อเหรอเจ้าค่ะ
นึกถึงหน้าแวบเดียวไม่ต้องไปเรียกชื่อ
คุณพ่อคุณแม่ก็เหมือนกันเหรอเจ้าค่ะ
แล้วก็อย่าไปเจาะจงแค่ญาติเพราะมันกว้างขวางมากเรามีพ่อมีแม่มาจะนับไม่ถ้วนแล้วมากภพมากชาติเว้ย มากพ่อมากแม่ ไม่จะมีพ่อแม่อยู่คู่เดียวมันเยอะ
เจ้าค่ะ
ให้นึกไปกว้างๆนะ กว้างๆเข้าใจเนาะ เดี๋ยวจะได้เบากายเบาจิตไม่อั้นบุญไม่เอาไม่อั้นกรรม
ไม่ได้นับเลยเรียกไว้เฉย
มีนักร้องรุ่นอมตะอยู่คนหนึ่ง
ๆเรียน
ไอ้พวกเพลงเมืองเหนือพวกมนต์เมืองเหนืออะไรมากราบทำบุญจังเลยแต่ไม่เคยกรวดน้ำเลย มันมาแล้วก็โอ้โหเหนื่อยมาเลยนะ
อืม
เป็นคนที่หนักในตัวมันเองพูดง่ายๆอั้นบุญอั้นกรรมอ่ะ ถ้ามันไม่กรวดน้ำมันบุญก็ทำเยอะไม่กรวดน้ำมันก็เลยแนะนำให้กรวดน้ำไปเรื่อยๆค่อยเบา มีเจ้าคณะตำบลอยู่องค์หนึ่งมาหาโอ้แบกมาหน้าดูเลย ก็มีแต่รับของรับของเลยว่ากรวดน้ำน้อยมากยะถามันก็แค่ยะถามันน้อยเกินไป ก็ต้องบอกไปสอนให้กรวดน้ำ กลางวันกลางคืนก็บ่อยๆหลายครั้งโปรดสัตว์ไปด้วย เบาขึ้น เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดทั้งนั้นแหละนั่นนี่ก็เหมือนกัน เป็นพระก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆเหมือนกันเพราะมันต้องแบกรับกรรมของญาติโยมเนี่ยนับมาเท่าไหร่เนี่ย มาถวายเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรของแต่ละคนก็ตามมาด้วย นั่นนี่ มันอยากจะได้ส่วนกุศลผลบุญ ไม่ใช่ดีนะเนี่ยผู้รับเนี่ยไอ้ผู้ให้เนี่ยดีแต่ผู้รับไม่ใช่ว่าดีนะ ผู้รับเนี่ยแบกกรรมบานเบอะเลยกับคนเนี่ย นี่ถ้าไม่รู้ได้แย่เลยอ่ะเป็นหนี้วามหนี้กรรมหนี้เวรอีกอ่ะ
งั้น
อันนี้ต้องขยันกรวดน้ำให้
ขอขมากรรม
เอาอะไรมาถวายก็เหมือนกันนะมันชอบมีจิตวิญญาณตามมาด้วย ถวายด้วยมีส่วนด้วย ไม่ใช่ดีนะเป็นผู้รับเนี่ยเข้าใจไหมนะ พอรับมาแล้วต้องรีบแจกจ่ายไปแล้วทำประโยชน์สังคมบ้างส่วนรวมบ้างหมู่สงฆ์เอาไว้ใช้แต่พอดี นั่นนี่อะไรไป ไม่งั้นแบกรับกรรม
อืม
พอตายไปแล้วค่อยรู้จักนะพวกนี้ ตามันมองไม่เห็นตั้งแต่ตอนมีชีวิตอยู่แล้วก็ต้องร้อยตายก่อนค่อยเห็นรู้จัก ตาทิพย์ ทั้งนั้นแหละ บางคนเอาของมาถวายนี่ต้องโหต้องรีบไปกรวดน้ำให้เดี๋ยวนั้นเลยไหม
เออ
ไม่พอ เจ้ามันจิตวิญญาณมันตามมาเจ้ากรรมนายเวรของเขาอ่ะของคนนั้นน่ะเขาจะเอามาเอาบุญกับคนนั้นน่ะ
อ๋อ
แล้วบางที คนเราทำเองแล้วเนี่ยก่อนจะถวายเราก็ต้องประกาศบอกก่อน ขอให้เจ้ากรรมนายเวรนะมีส่วนถวายด้วยดีทั่วกัน ขอให้สิ่งมีคุณผู้มีคุณและทุกชีวิตจิตวิญญาณมีส่วนถวายได้ทั่วกันพูดซะก่อนเอาภาษาที่มันไม่ง่วงคือภาษาที่หลวงพ่อพูดให้ฟังนี้ ซะก่อนเลย ไม่ต้องตั้งนะโมก็ได้
เจ้าค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าเราทำบุญอะไรก็ตามเนี่ยต้องอธิษฐานจิตว่า ขอบุญกุศลนี้เป็นไปให้ข้าพเจ้าได้มีสุขภาพที่แข็งแรงนี้
ไม่ต้องขอหรอกต่อไปอ่ะให้กับเจ้ากรรมนายเวร
จะทำใน
ให้กับสิ่งมีคุณผู้มีคุณไปแล้วก็ให้กับทุกชีวิตจิตวิญญาณไปอย่าขออย่าเอาส่วนตัวไม่มีตัวจริงหรอก
อ๋อ
แต่
มีแต่ตัวปลอม
คิดผิดตรงนั้นเลย
ก่อนที่เราจะทำ
ไม่ต้องไปขอ
ส่วนมากเราขอตัวเราก่อนนะเนาะ
ก่อนที่เราจะทำก็ขอให้ดวงจิตทุกดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมามีส่วนมาร่วมอนุโมทนา
มีส่วนในทั่วกัน เท่านั้นเองเท่านั้นพอแล้ว
อ๋อ
แล้วจะตั้งนะโมก็ตั้งไปเถอะจะถวายพระมันก็ถวายไปถวายสงฆ์มันก็ถวายไปแต่จงกล่าวเป็นภาษาไทยซะก่อน
เจ้าค่ะ
แต่ภาษาจีนก็กล่าวภาษาจีนภาษาแขกก็ว่าภาษาแขก พูดนำร่องซะก่อนขอให้เจ้ากรรมนายเวรที่มีอยู่ในทุกชั้นภูมิมีส่วนถวายได้ทั่วกันนะบอกเขาเนอะ จะได้ใช้หนี้ไปในตัวผู้มีคุณสิ่งมีคุณทั้งหลายนะที่อยู่ในทุกชั้นทุกภูมิ
ท่านทุกคนทุกชั้นทุก
บอกเขาจะได้ชดเชยบุญคุณไป ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมู่ทุกเหล่ามีส่วนในทั่วกันนะบอกไปวิญญาณที่ตามมาจากตามไล่เบี้ยไล่ทางนะเขาจะได้มีส่วนไม่งองแงไม่หงุดหงิดไม่พานมาโลพารถไปเฉี่ยวตรงนั้นพารถไปเฉี่ยวตรงนี้
ต้องพูดอย่างนั้นนะ
พูดซะก่อน แล้วจึงค่อยน้อมเข้าไปประเคนถวายท่าน
แล้วถ้าเกิดสมมติเราจะให้ลูกเราก็ต้องบอกเจ้าเวรในกรรมของคนนั้นใช่ไหมเจ้า
เจ้ากรรมนายเวรของลูกเจ้ากรรมนายเวรของสามีภรรยาของพ่อของแม่ พูดถึงได้หมดเลย เพื่อช่วยเขากำลังนอนพะแงบพะแงบอยู่โรงพยาบาลน่ะไม่ใช่ไปให้คนที่นอนพะแงบนะบารมี ให้เจ้ากรรมนายเวรของเขา เราจะแก้กันในตรงประเด็นเมื่อเขาจะละสังขารไปเขาจะละสังขารไปแบบไม่มีหนี้กรรมหนี้เวรผูกพัน ไม่งั้นเจ้ากรรมนายเวรก็จะไปตามเค้นคอไปเรื่อยๆ
แล้วในกรณีที่มีญาติป่วยเราจะทำการสิ่งใดที่จะทำให้ญาติได้บรรเทาโรคนั้นได้
ก็นี่ไงให้เจ้ากรรมนายเวรเขาอุทิศบารมีกรวดน้ำเลย
เรา ทำเอง
ถูกแล้วส่งไปให้เลยส่งไปให้เลย
ใช่ไหมคะถ้านั้น เราทำกันเอง
นึกถึงหน้าเขาแวบหนึ่งแล้วก็ขอให้เจ้ากรรมนายเวรของเขามีส่วนในทั่วกันแล้วเทน้ำลงไปเลย
เทน้ำฝากแม่ธรณีไปเลยใช่ไหมคะ
เทน้ำลงไปเฉยๆเนี่ยไม่ต้องฝากใครหรอก ถึงเอง ไปฝากแม่เท่านี้เดี๋ยวก็เป็นหนี้กรรมมาต่อไปก็
ให้แม่ธรณีอีกแล้วนะ
ทำ ตายห่าเลย หงำเหงือก
นี่นะ
หงำเหงือกเลย
ก็เราก็เคยอ่านหนังสือเจออย่างนั้นนะเจ้าค่ะ
เอาต่อไปนี้เนี่ยคือจะชำแหละเรื่องหนี้กรรมหนี้เวรหนี้มันคุณเนี่ยให้ออกไปให้หมด อย่ามัวแต่เป็นหนี้กัน ต่อมามันจะได้ใช้ท่าใช้ขันโปรดสัตว์กันง่ายหน่อยไม่ใช่อะไร ฟังรู้เรื่องนะ
จำได้ค่ะทุกชั้นทุกภูมิต้องพูดตลอด
ชัดเจนกระจ่าง
พระเวรในธรรมของท่าน
เวลาจิตจะได้กว้างมันจะได้ไม่อยู่แค่นี้
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ ที่แล้วก็ต้องกว้างจริง
แค่ผัวกูเมียมึงอยู่แค่นี้ ลูกกูแค่นี้นะ4 ตัว 5ตัวเนี่ยนะ
ทุกชั้น ทุกชั้นทุกภูมิ
นี่ไร้ขอบเขตแบออกเซ่เนี่ยนะโฉ
ทุกชั้นทุกภูมิ
ทุกหมู่ทุกเรา
งั้นภูมินี้ลูกเพิ่งทราบเมื่อตอนอายุจะใกล้จะ60นี่เองนะเจ้าค่ะ
<laughs> อันนี้จะได้เรียนรู้วิชาโปรดสัตว์ไปด้วย อันนี้เพื่อประโยชน์สังสารวัฏด้วยนะ
เจ้าค่ะ
เอาวาสนาบารมีที่มีมาแล้วต่อภพต่อชาติแบ่งปันออกไปเปิดกรูดแจกนะ
ค่ะ
ที่นี่ก็ทำกันเป็นประจำไม่ว่าโยมไม่ว่าพระนักบวชรุ่นไหน
สาธุสาธุ
มาที่นี่แล้วได้เรียนรู้การโปรดสรรพสัตว์ไปด้วย
สาธุเจ้าค่ะ
แล้วต่อไปจะไม่มีจิตใจแคบๆหรอก ผัวตายจากเมียตายจากก็ธรรมดา พ่อแม่ตายจากก็ธรรมดาเพราะให้เยอะแล้ว อุทิศบารมีชดเชยหนี้กรรมหนี้เวรนี่มันคุณเยอะแล้วห่วงอะไรไม่มี อะไรวรก็เลยไม่อะไรวร ปองง่าย กว้าง แล้วเวลาไม่ต้องเอามือไปลองน้ำเนี่ยไปลองน้ำหาเลย ใครสอนมา
จริงๆไม่ลองไม่ลอง
ฮะ
ทับ
เขามาว่า
ไปก่อนทับ
แล้วต้องเอาใบไม้รองไหมเจ้าคะต้องเอา
ดีไหม
ไม่ต้องหาอะไรลองเทลงไปเลยลูกในห้องน้ำก็เทได้ฟังนะในอ่างล้างหน้าก็เทได้ในห้องน้ำก็เทได้ดาดฟ้าเทได้บนดินเทได้บนเครื่องบินก็เทได้
ไม่ต้องลงแม่ธรณีทั้งหมดเลย
ก็การคำว่าน้ำเนี่ยมันซึมซาบไปในโลกธาตุมึงก็คิดแต่แม่ธรณีอยู่นั่นแหละโอ้ย ถ้าลงดินก็มันก็ถึงไปในดิน
อย่างนี้เลยเจ้าค่ะ
น้ำเนี่ยมันซึมไปในโลกธาตุหมดทั้งในดินทั้งในอากาศเข้าใจหรือเปล่าอ่ะมันจะทั่วถึงกันหมด
อ๋อกดน้ำตรงไหนก็ได้เขาก็บอกในกระถางไม่ได้นะเพราะว่า
เป็นไรไม่ได้
เขาบอกว่ามันไม่ซึมซับลงไป
เทได้หมดนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างมันตั้งอยู่บนผืนปฐพีแห่งนี้ไม่ใช่หรือ
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่ ที่ปูนก็ได้ดินก็ได้
ตอนนี้ใน
ตึกกี่ชั้นอ่ะ20 ชั้น40 50 ชั้นก็ตั้งอยู่บนผืนดินไม่ใช่เหรอ
โอ้ถ้าคนอยู่คอนโด20ก็ถึง
มันเทได้หมดแหละจะได้หมดปัญหาลูก
โมทนาบุญด้วยค่ะ
แล้วอยู่ในห้องน้ำก็เทได้ขี้เกียจออกมาจากนั่นน่ะในบ้านนั่นน่ะแต่ว่าใจต้องกว้างๆทะลุห้องน้ำออกไป
โอ้ทุกชั้นทุกภูมิ
นึกกว้างๆออกไปนอกห้องน้ำไปนอกตัวตึกไปนอกบ้านไป
เจ้าค่ะ
เทลงที่อ่างล้างหน้าซิงค์ล้างจานก็ได้แต่ใจต้องกว้างๆออกจากซิงค์ออกจากอ่างออกจากห้องไป นะกระถางก็ได้ดาดฟ้าก็ได้บนดินก็ได้ในน้ำก็ได้เทลงไปได้หมด หลวงพ่อนั่งเครื่องบินหลวงพ่อก็เทลงไปในถาดอาหารเนี่ย
เดี๋ยวเจ้าค่ะ
มันถึงกันหมดแหละลูกพอน้ำเนี่ยมันจะระเหยซึมซับไปได้หมดทุกที่ทุกแห่งแหละเป็นสื่อได้หมดจำไว้ดีๆอย่ามัวแต่อ้อเยาะอยู่ แค่นี้อ้อเยาะนี่เขาอ้อเยาะแค่นี้ ไม่ทำอะไรว่ามือไปลองเนี่ย
โง่อยู่ตั้งนานนะคะเจ้าค่ะ
ทำไมมาคงไม่ฉลาดนะ
ใช่ค่ะต้องยกความดีความชอบให้ท่านอยู่ดี คือไม่เคยได้ยินชื่อหลวงพ่อเลย
ยกให้กับพระ
โง่อยู่กัน
ยกให้กับพระสงฆ์ท่าน
เจ้าค่ะตอนนี้สมองกะโหลกเปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้ว
กะโหลกเปิด
เดี๋ยวลูกพูดใช้คำนี้เรื่อยๆขอมีส่วนในทั่วกันทุกชั้นภูมิเดี๋ยวจิตจะเริ่มเปิดกว้างไปเรื่อยๆเอง มันจะไม่อยู่แค่นี้แค่นี้แค่นั้นหรอกไม่หรอกนะ
ออย
นะ